ตัดออกก็ได้ตัวนี้
สำบายดีพี่น้อง
ง่าย
ไอ้อยู่เด็ดดัง ไอ้อยู่เด็ดหยังพี่น้องเอ้ย
กระเพาะหมู
นี่คือเป็นจังซั่น
เพาะหมูมันลง มาดวง
ต้มส้มแต่ว่าไทยเด้
เฮ้ยคือเป็นมันจังสิ
เขาล้างจังได๋ดิเขาล้างอยู่ติจังซั่น ฮะ เขาล้างทางในมันอยู่บ่
ล่างตัว
คือเป็นจังซั่น
ล่างมันก็เป็นไข่กันตัวเนาะ
จะไล่ใส่อีก
นี่มันหมูพี่น้อง ล้างมือก็ล้างบ่ออก
เอาเบิ่งพอหยุดเป็นพอควมนี่สิเป็นสภาพใดพี่น้อง
แซ่บเนี่ย
อืมคักแท้ เสียบพะนะ
หมูสมั่งว่าไผเป็นไผ่ ปกติเราสิต้มมันเปื่อยตัวนี้แต่ว่ามันต้องซอยออกมันเพราะว่าเวลาบ่ได้ เราก็เลยจะมาซอยออกเป็นชิ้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 นกัน จะเป็น จะทำเมนูลวกจิ้มลวกจิ้มแล้วก็ต้ม ต้มน้ำสด
บ่อยากสด อยากจุแจ่วซื่อๆ
แม่น
อืม
มาถือกินดังดีแต่เดี๋ยวนี้ฮะ เป็นกระเพาะหมูครับ กระเพาะหมู อย่างฟิว มองหน้าทำไม อยากได้อะไร อันนี้เขาเป็นการซอยเพื่อที่จะลวกจิ้มค่ะ
มาแล้วตัวที่สอง สูดังดีคักแท้
อ่า เอ้ย
หืม มันดังดีคักแท้
เออ
น้ำก้นย่องเงาะย่องเงาะกันมาเพราะมันหยังอะโลดเว้ย บ้า ไปแล้ว
อืมไปแล้ว
ถือกระด้าไปแล้วแต่จมไปแล้ว
อยู่น้ำเจ้าแล้ววันนี้ อยู่กับถือด้าถือจมมาอยู่แล้วไปก่อนดีกว่า แม่ฟิวบ่ไป แม่ฟิวต้องถ่ายกินสักก่อนนั่นวะ
ฟิว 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 ฟิว
ซอยแล้วเขาก็ลวกพี่น้องลวกแล้วก็ ปรุง ปรุงแล้วก็ปรุงสดน้ำ แต่ที่จริงก็จะก็ลวกนั่นไปแล้วก็ลวกก็ถือว่าสุกแล้วเด้ สุกแล้วก็เขาเขามา ลวกซ้ำอีกทีหนึ่ง สองสองกระเพาะฮะลวกแล้วสุกแล้ว
จะลวกเลยบ่นี่ จะลวกเลยบ่นี่
ลวกแล้วสุก ลวกแล้วสุกแล้ว ลวกแล้วสุกแล้วลวกแล้วสุกแล้ว แต่ละมือพี่น้อง เราอยู่เนื้อกินก็ยากเนาะมืดคาบหนึ่ง กับไปอีกคาบสองที กินคาบนี้แล้วยังบ่ทันได้ไปใส่มาใส่อยู่ หาเนื้อกินอีกคาบหนึ่งอีกแล้ว
เขาเจ้าย่างได้บ่นี่กระเพาะย่างได้บ่
ย่าง คันคันจะให้ยำปึ๊ดปึ๊ดดีต้องย่างดังไฟขึ้นแล้วย่าง
คือบ่ย่างซั่นพ่อใหญ่
ต้องย่างต้องเผา
เจ้าคือบ่ย่างซั่นพ่อใหญ่
ให้
มันสิหอมเนาะ
แม่น แต่ละมือกับเขาสามขาบสี่ขาบพี่น้อง เอา เอ้ยเอาพี่นั่งขาลูก
อืม
พอเราได้ยินเสียงแล้วก็จะมาหลด
พ่อใหญ่เจ้าเบิ่งดูมันเรียกกินเด้
มากินติ
มันไม่กินเลย มันไม่ใช่มันจะกินอะไรง่ายๆไปแล้วพี่น้องปะถือปากไปแล้ว
บ่เอาแล้ววันนี้
ไม่อร่อยอย่างเดียวเนาะไม่อร่อยไปดีกว่าท่านว่า หอดบ่กินก็ฟิวนี่เป็นคนกิน หมาสิบ่กินอีหยังง่ายๆเลยพี่น้อง
กินพี่น้องไขมันสั่นแล้วตายแล้ว
อืม
เขาเบียร์ตายแล้วลูกเราฝรั่งถือเบียร์ตาย ตาเบื่อ
นางจะไม่ได้นางจะไม่กินอะไร คนง่ายๆ
แต่ว่าคันยามเพิ่นออกบ้านได้แล้วบัดนี้กลางคืน เปิดประตูแล้วบ่ได้เลยกลางเว้นบ่ไปใส่ แต่ว่ากลางคืนนี่เผลอบ่ได้ กลางคืนนี่ออกบ้าน ล้างก่อน ขั้นตอน
ท่านไหนเฮ็ดเมนูหยังเมนูบ่เมนูหยังแม่
มัน
อืม
ยกหัว
เป่ามาตำน้ำจิ้มเด้อ อีเป่าว่ามือเดียวพะนะเฮ้ย
หยัง
แม่ได้หลายๆนะ
นี่บ่กินหยังข่อยหมดแล้วเด้อ
ไต้ไว้บ่ล่ะท่าเปิดไว้บ่ล่ะ
เปิดไปอยู่
อืม บ่ได้หาเอาได้เมียบ้าน อันนี้ก็ คุณยายก็ได้ต้มปลา
นี่รอให้หม้อเดือด เดือดแล้ว เดือดแล้วบัดนี้ขั้นตอนก็คือเอาเนื้อเอานี่แหละกระเพาะหมูนี่ครับพี่น้อง ที่หั่นไว้นี่ละลงบัดนี้ กระเพาะหมูลงบัดนี้เอา ลงรอให้มัน เปื่อยบัดนี้ให้มันเดือด รอให้มันเดือดนี่ขาวจุนพูนพี่น้อง รอให้เดือดแป๊บหนึ่งบัดนี้ สักครู่หนึ่งเอามารอเบิ่งครับพี่น้องว่า ตอนเดือดตอนเปื่อยสิเป็นยังไงบัดนี้เอา ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการทำน้ำพริก โอ้แกย่างดีแล้วตัวนี้ นี่ในสีเหลียวว่าที่นี่ก็หัวหน่อยหัวนิ้นดิ ตำมันใส่เลยเปลือกครับ
มันเจีย แข็ง
พริกสด
ไม่หม้อละติ
น้ำแห้งแล้ว
ไม่หม้อบ่พ่อใหญ่ แห้งแบบใดแห้งไม่หม้อ
บ่ เบิ่งพี่น้องบัดนี้
โอ้มื้อนี้คือได้เชฟ เป็นไหนเนาะ
เชฟกระทะเหล็ก
ว่าปิดแก๊สเลย
ไม่จะทำต่ออยู่ โอเค แล้วก็เหลือไว้นิดหน่อยนี่เหลือไว้นิดหน่อย เหลือยังวะจิ พ่อยุทธสิเฮ็ด ต้มสดน้ำพี่น้อง น้ำที่เขาลวกนี่แหละ น้ำที่เราลวกนี่แหละ เราจะทำการต้มมาที่นี่ มาแผงเขามาแผงเมนูบ่เนี่ย แต่ปกติก็น้ำมันจะได้ทิ้งใช่ไหม เขาไม่ต้องทิ้ง ไม่ต้องทิ้งเขาก็ ปรุงต่อเลย
เบิ่งหน้าพ่อครัวเป็นไงเป็นตาแซ่บบ่น่ะ
ก็น่าแหลงสิแหละ แซ่บวัสนะ
หน้าแล้วบ่ปานใดแล้วคันหน้าแล้วเนาะ
นี่มันก็บีบมะนาวใส่ไป บีบมะนาวใส่
ใส่อันแก้วไปถ่าเฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วสิแซ่บไป
มาเบิ่งสีไว้ที่นี่พี่น้อง
นั่นล่ะผงชูรสคือเบิ่งเอาฟองคือเอามั่วแท้ อย่าเอาไปคนนั่นน่ะนะมัน พลาส
เออ
มันพลาสติกย่านมันหก
ว่ามันเขาขากัน กูเงืดไหล ง่ายๆพี่น้องเมนูนี้ง่ายๆครับ กับพี่เคยใส่ งานเสียงว่าเขาดังปุ๊บเลย นี่เขาจะเรียกว่าดีก็เขาเอา
พ่อครัวหัวปลา
น้ำมันถิ่ม
เสียบเสียบอา อืม เสียบก็คือเสียบ
เราไปจะไปทางเค็ม
น้ำหยอดอีก
ไปทางเค็มเพราะว่า ลืมข้าวว่า
เจ้าอยู่ไกลบ่ระบือเจ้าก็บีบจวกจวกใส่คักเนาะ
บ่แมน
บ่แม่นใส่เกลือไหม
เกลือมเติมเกลือลืมข้าวไว้เดี๋ยวของเติมเกลือใส่น้ำซุปน้ำส้มไว้
น้ำปลาก็จวกจวกเนาะ อันลองเบิ่งซั่นแหล้วไก่บ่ระบือแล้ว
น้ำตาล
ไม่ที่จริงมันนัวแล้วล่ะแต่ว่ามันนัวลึกเกินไป โอเคเสร็จแล้ว มาตัก ไปออกไปเอา
ไปท่า